สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ะมีเวลาแล้วมีโอกาสแล้วจ้ะวันนี้ Sasina เข้าครัวนะพาทำครัวแล้วจ้าทำอย่างมีเวลานี่จ้ะคอยสิพาเฮ็ดพายเฮ็ดพายด้วยสิ่งนี้ไปเก็บมา กลมๆเงยๆอยู่อันต้นอันนี้ละจ้า อีหยังบิยงแบ่บ่เขาห้องอีหยังข่อยก็บ่ฮู้ข่อยห้องแต่เพียวเบอร์รี่เพียวเอ่อเบียเบอร์รี่เพิ่นว่าเพียวเบอร์รี่ข่อยก็เอามาเฮ็ดพายเด้อข่อยไปเก็บมาได้ได้ได้หลายแล้วจ้ามันเละตุ่มเปะแล้วเพราะว่ามันสุกมากแล้วมันก็ช้ำเนาะ ข่อยสิเฮ็ดพายมึงข่อยสิพาเฮ็ด นี่เยอะเหมือนกันนะคะนี่ได้ตั้งจานหนึ่งเบลอเบะเทอะ โอเค การทำพายก็มีไม่มีอะไรมากมาย <laughs> มีกระกระมังใบหนึ่งแล้วก็เตรียมตรงนี้เอาไว้ใส่แป้งแล้วก็เอาไปไปอบขั้นตอนสุดท้ายโอเคมีอะไร อันนี้อะไร อ๋อเวียดนี่จ้ะ ครีมนั่นเองจ้ะต้องมีครีมนะคะ หนึ่งแล้วก็น้ำตาล คุณชายซื้อน้ำตาลไส้แดงมาให้ข่อยอันนี้ สำหรับทำพายทำอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีเกลือ อย่าลืมแล้วก็ที่สำคัญจะขาดแป้งไม่ได้นะคะแป้งอเนกประสงค์ทั่วไปแป้งสาลีนี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือเนยละลายน้ำร้อนน้ำอุ่นนิดหน่อยขาดไม่ได้เด้อต้องมีเนยนี่ละแค่นี้ละจ้ะโอเค ข่อยสิพองข่อยสิเฮ็ดสองกับ ข่อยสิเฮ็ดสองกระป๋อ สองกระป๋อก็ได้ตั้งเยอะเลยนะ เนี่ยข่อยสิเฮ็ดสองเปาะแบบนี้หนึ่งเปาะ สองเปาะคือเก่า ได้หลายสองเปาะก็ได้ อืม สองเปาะ สองเปาะว่าแม่นหน่อยๆเด้อพี่น้อง เอาข่อยสิแถมหน่อยหนึง ข่อยมักแป้งหลายๆ สองเปาะโอเค แถมนะคะนี่แถมนี่แป้งอเนกประสงค์ทั่วไปทำเค้กนั่นแหละค่ะโอเควางก่อน มาที่นี่แล้วก็ ใส่ หนึ่งเปาะอันนี้แป้งสองเปาะแป้งสองเปาะอันนี้สาวผู้ไทยไม่คิดคิดกี่กรัม สองเปาะแป้งสองเปาะเออแล้วก็
Nine decimeter.
เออแล้วก็แป้งแล้วก็น้ำตาลว่าผิด <laughs> น้ำตาลหนึ่งเปาะโอ้ย
Six centimeter.
เออ จักกำกับบ่หูละค่ะประมาณนั่นแหละ อย่าว่าวหลายเถอะ นี่ละใส่ อ่านี่ละใส่กระป๋อหนึ่งนี่ละคนให้เข้ากันแล้วค่อยโรยอีกทีนึง โอเค มันเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะน้ำอ้อยค่ะน้ำอ้อยอันนี้น้ำอ้อยค่อยสิชิมเบิ่งน้ำอ้อยจ้ะ อือหือน้ำอ้อย น้ำอ้อยบ้านเฮานั่นแหละจ้า โอเคแล้วค่อยสิใส่เกลือลงไปน้ำ เกลือ หนึ่งช้อนชา กะเอาแต่ข่อยสิใส่หลายในจักหน่อยเข้มๆหน่อยๆ พอดีนี่ เอาสองช้อนชาซะปึ๊บ ใส่เกลือลงไปเข้มๆในจักหน่อยแล้วมันจังแซ่บ บัดที่นี่ง่ายๆซ้ำนี่ละจ้ะแล้วก็ใส่นี่เนยลงไปนี่ เนยนี่อุ่นๆนะคะอย่าให้ร้อนมากอุ่นๆนี่ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ลงไปนี่มันจังแซ่บมันจังนัวมันจังหอม แค่นี้ละจ้ะ แล้วก็มือ มือ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะไปเอาถุงมือก็ข่อยลืม มันเลี้ยวท่ามจ้ะ ใส่ถุงมือกันจ้ะจ้ะ ข่อยสิคลุกเข้าแป้งมาที่นี่ แบบนี้ละจ้ะเฮ็ดพาย อืม คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนี่จ้ะ คลุกเคล้าที่ส่วนผสมเมื่อกี้นี่ละจ้ะ ให้เข้ากันแบบนี้ นี่จ้ะ ไม่เป็นไรถ้าเราอยากได้แป้งอีกเราก็ตื่มแป้งอีกก็ได้ค่ะเพราะว่าแป้ง จะหมดแล้ว แป้งไม่เยอะแล้วนะคะ แป้งก็เหลือนิดนึงเนี่ย อือแป้งไม่เยอะแป้งเหลือนิดนึงเอาแป้งใส่ลงไปอีก ใส่ลงไปโหลด แป้งหลายๆมันจึงเสียบ อืม อืม คลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ นี่จ้ะคลุกเคล้าจังซี่ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแบบนี้แป้งกับน้ำตาลอ้อยนี่จ้ะคลุกแบบนี้ จังซี่จ้ะ นี่แบบนี้ ทำแบบนี้ละค่ะ แบบนี้สาวผู้ไทยทำพายเห็นไหมใส่น้ำตาลอ้อยมันจะออกสีแดงๆมันจะหอมด้วยเวลาทำขนมอะไรประมาณนี้เนาะนี่จ้ะ คนให้เข้ากันจังซี่ โอ้ย ประมาณนี้อุ้ยเอาผงอย่าลืมอย่าลืมค่อยลืม ผงฟู หนึ่งช้อนชา อ่ะก็เอาใส่เลยหนึ่งช้อนชาค่อยกะเอาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา อุ้ย นี่จ้ะผู้ข่อยลืมอ่ะจ้ะห้ามลืมเด็ดขาดนะคะผง เบกกิ้งโซดานะแม่ โอ้ยผงฟูนั่นแหละ <laughs> Sasina เอ้ย Sasina เอ้ย นี่จ้ะ ผงฟูจ้ะอย่าลืมนะคะใส่ลงไปหนึ่งช้อนชา กะเอาประมาณนี้ถ้าแป้งแป้งประมาณนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาหรือว่าจะใส่เยอะกว่านี้นิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร นี่จ้ะเฮ็ดแบบนี้คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันพอประมาณ ให้มันเข้ากันจังซี่ล่ะจ้ะพอประมาณเด้อพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ นี่จ้า เฮ็ดง่ายๆจังซี่ โอเค ได้จังซี่แล้วแม่นบ่ โอ้ถือว่าเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะเนี่ย แต่บังเอิญชอบกิน กินแทนข้าวได้เลยจ้ะ ไม่หวานมากนะคะไม่ใช่อะไรเพราะมันมีอ่า เบียร์เบอร์รี่ที่มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวเวลาทานแล้วทานกับกาแฟโอ้โห ระบบขับถ่ายดีนักแลเพราะมันมีของเปรี้ยวด้วยไม่ใช่หวานโดดอย่างเดียวมันเป็นเปรี้ยวหวาน ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะจ้ะนี่ ได้แบบนี้แล้วมันบอแล้วก็เอาอันนี้ เอาถาดที่เราจะเข้าอบเนี่ย มาแบบนี้เอามาใส่แบบนี้แล้วก็แล้วก็โรยลงไปก่อนเอาแป้งลงไปก่อน เอาแป้งรองพื้นนะคะ รองพื้นลงไปแบบนี้สาวผู้ไทยจะทำแบบนี้ เอาแป้งรองพื้น อยากได้แป้งหลายก็ใช้หลายจ้ะ รองพื้นลงไปแบบนี้เพราะว่ากระแปะนี้มันเล็ก ไอ้ถาดเนี้ยมันไม่ใหญ่ นี่จ้ะ นี่ จะจะลองถาดให้ให้มันหนาๆนิดนึงนี่จ้ะเพราะว่าถาดเขาไม่ใหญ่แล้วก็ วางก่อนนะคะจะวางแล้วก็ใส่ นี่อันนี้ลงไปเลย <laughs> โอ้ยเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงก็จะใส่ขั้นตอนนี้เนี่ยเลี้ยวด้ามจ้ะ <laughs> นี่ใส่ลงไปชั้นหนึ่งนี่ เบียร์เบอร์รี่นี่ใส่ลงไป นี่ ยุงแบะใส่ลงไปเปรี้ยวนะคะนี่ นี่ใส่ลงไปใส่หลายกระแซบหลาย ใส่หน่อยกระแซบหน่อย ใส่ลงไปหลายๆโหลดมันหลายเนาะนี่ทำสองชั้น ประมาณนี้แล้วก็เอาแป้งโรยลงไปอีก แป้งลงไปอีกชั้นหนึ่ง ใส่แป้งหลายๆ มันจังนัวโอ้ย อันบ่เฮียกับบ่แม่นข่อยดอก <laughs> นี่จ้ะใส่ลงไปจังซี่ โรยแบบนี้จ้ะ เอาแป้งโรยลงไป โรยลงไปจังซี่เลย เดี๋ยวก็จะใส่ถาดนั้นด้วยนิดหน่อย จะมีถาดเล็กโอเคใส่แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปจังสีก็เกลี่ยให้มัน นั่นกันนิดหน่อยโอเคค่ะ นี่ก็จะใส่ ลงไปโปะข้างหน้า เนี่ยใส่ลงไปเลยจ้า เราได้มา เยอะๆใส่ลงไปเยอะๆเลยเปรี้ยวๆดีนักแล ใส่ลงไปหลายๆนี่กินเข้าไปบัดนี้ นี่จ้ะ ช่วยระบบขับถ่ายดีนักแลทำไมสาวผู้ไทยถึงชอบ แล้วทานแทนข้าวได้เลย มันมันเปรี้ยวโดด จะไม่หวานมากจะออกเปรี้ยวซะส่วนนี้จ้ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยลุ่นอัญญะสิน ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เท เรสลงไปเลย เทลงไปแบบนี้เลยค่ะให้ทั่ว นี่จ้ะ เทลงไปให้ทั่วเขาเลย
Det är väl bra om Norrland kan få någon fördel någon gång.
เทลงไปให้ทั่วเขา ประมาณนี้ค่ะ เทลงไปให้ทั่วเขาแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ โอเค เทลงไปให้เขาได้ประมาณนี้เห็นไหมจ๊ะ ประมาณนี้ เทลงไปเทเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะล้นแค่นี้ละค่ะแล้วก็เอาไปเข้าตู้อบได้เลยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดอันนี้อีก อีกถาดหนึ่งค่ะเนี่ย เอาอีกถาดหนึ่ง นี่จ้ะเพราะว่าแป้งมันเยอะเอาอีกถาดหนึ่ง เอาให้มันหมดแป้ง
Ja, alltså jag tycker det ska kosta
นี่จ้ะ
var du än bor i landet så ska ju saker vara lika.
เอาอีกใส่ เยอะๆ ใส่ให้มันถาดเขาเยอะๆประมาณนี้แล้วก็ แล้วก็ใส่ เหมือนเดิมจ้ะทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลย ใส่ลงไปให้มันเยอะๆใส่จนหมดนี่ละจ้ะไม่ต้องเอาไว้ เพราะว่ามันเละแล้วนี่จ้ะ มานี่แล้วก็โรยอีก
En sjutton-åring döms till åtta års fängelse för mord på en småbarnspappa i Malmö förra hösten.
อืม โรยแบบนี้
Enligt åklagaren hade skytten fått i uppdrag av det kriminella Foxtrot-nätverket att döda en helt annan person.
โรยเข้าไป ใช้ แป้งให้มันหมดเลยค่ะนี่ นี่ เกลี่ยแป้งให้มันทั่ว
En trettioårig man döms för medhjälp till mord och grovt narkotikabrott till tio års fängelse.
เลยใช้ แป้งให้หมด นั่นเองจ้ะ นี่จ้ะใช้แป้งให้เขา เกลี่ยแบบนี้ มานี้นะคะ
I Attunda tingsrätt avslutades idag rättegången mot den tidigare nationella säkerhetsrådgivaren Henrik Landerholm.
แล้วก็ใส่ลงไปอีก ใส่ให้ หมดเลย โอ้ สีสวยน้ำแดงใจหาย
Han står åtalad för vårdslöshet med hemlig uppgift
น้ำก็เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ
efter att ha glömt hemliga dokument på en kursgård.
นี่จ้ะ แบบนี้ โอเค
Åklagaren yrkar på böter för Landerholm som nekar till brott.
แบบนี้แล้ว
Dom väntas femte september.
เราก็จะใส่ ลงไป ใส่ครีมลงไป
Advokat har givits möjlighet att lägga fram alla de omständigheter som
หรือว่า เรสใส่ ครีมลงไป ใส่ให้ เขาท่วมแบบนี้เลยค่ะ
enligt vår uppfattning talar för friande dom till domstolen att döma.
ใส่ให้เขาท่วม
Vad ska du göra nu?
นี่จ้ะเพราะว่าถาดสาวไทยมันเล็ก
Vila mig några dagar.
ได้แบบนี้
Känner ni nu att ni har lyckats övertyga domstolen
โอเค อย่าลืมค่ะ
efter den här?
ใส่
Tänk om man kunde känna så.
หรือจะโรยน้ำตาลข้าง บนนิดหน่อย
Det enda man kan göra om man har min roll eller vår roll,
อีกก็ได้ ค่ะ เพื่อความหวาน อมเปรี้ยว
det är att göra sitt bästa och se till att man får
นี่จ้ะ ใส่ลืมจ้ะถาดนั้นก็ใส่ด้วย ลงไปหวานอม
Israels militär börjar nu kalla in sextiotusen reservister inför offensiven som planeras mot Gaza stad och som godkändes av Israels försvarsminister idag.
เปรี้ยวนิดหน่อย ใส่ลงไปจะ เอาน้ำตาลโปะ น้ำตาลอ้อยโปะ ข้างบนลงไป นิดหน่อยจ้ะ จ้ะ
Enligt israelisk militär kommer en miljon palestinier att evakueras söderut.
โปะ ลงไปแบบนี้ค่ะ ต้องหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อย
Planen att ockupera Gaza stad har fördömts av en lång rad världsledare och internationella organisationer.
ได้แล้วค่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไป เข้าตู้อบกัน ก็มารอดูว่าจะเป็นยังไงโอเค
I Kongo-Kinshasa fortsätter
ไป พายหน้าตาเสร็จแล้วจ้าอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้าเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่จ้าเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูหนึ่งชิ้นที่ตัดออกมาแล้วเห็นป่ะจ๊ะ นี่ แม่สีสันสวยงาม จากผลไม้ เบียร์เบอร์รี่นั่นเองจ้า สีงามบ่จ้าออกสีม่วงๆเนาะเวลาอบออกมา ตอนแรกจะเป็นสีแดง เวลาอบออกมาก็เป็นสีม่วงนี่จ้า เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะชิมให้ดู อร่อย ก็สิซิมให้เบิง นี่จ้ะ หน้าตามันน่ารับประทานมากเลยนะ เห็นบ่จ้ะอืมซิม มันจะออกเปรี้ยวๆ ไม่มันๆอืมนะ เปรี้ยวของ ไม่หวานมาก เปรี้ยวมัน หวานปลาแรมปลาแรมนิดหน่อย จะออกไปทาง เปรี้ยวพายเปรี้ยว อร่อยค่ะ อืม หอมของน้ำตาลน้ำอ้อยอืมอร่อย เดี๋ยวจะเอาไปให้ คนแก่ข้างล่างชิม เพราะว่าเขาอยากทานเมื่อวานเขาเห็นถือมา เขาบอกถ้าทำเสร็จแล้วเอามาให้ฉันทานด้วยนะสองคนตายาย โอเคค่ะ ผ่าน พาย นี่จ้า เบียร์เบอร์รี่ อืมอร่อย อืม นิ้วโป๊ะแขนกอด ผ่าน